ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงเช้าพี่น้องนะครับลงมาตัดหญ้าคือเก่านะครับ อยู่กับแปลงหญ้าเพงโกล่านะครับแปลงนี้ผมก็ตัดแล้วพอดีพี่น้องตัดแล้วตัดเสร็จพอดีนะครับ เรื่องแรกผมก็จะได้เตรียมน้ำใส่เลยนะครับบรรยากาศฝากพี่น้องเฮา <coughs> โอ้อากาศเย็นพี่น้องแต่เช้านี่ก็เป็นหญ้าที่ผมได้ตัดไว้ตั้งแต่เดือนตุลาเออเดือนตุลาครับนี่เดือนตุลา นะครับได้ เดือนหนึ่งแล้วครับเดือนก็กว่าๆแล้วพี่น้อง นี่แหละครับถ้าบ่ตัดเดือนตุลากับหญ้าก็สิบ่มีแบบนี้นะครับหญ้าบ่มีแบบนี้เลย นี่ครับเดือนตุลาที่ผมเตรียมไว้ผมนับเดือนนะครับตัดหญ้าผมนับเดือนไว้นะครับ นี่ครับไอ้ว่ากินเดือน มกราคมพาไปปีหน้าพี่น้องเตรียมพร้อมไว้เลย เก็บฝากพี่น้องเฮาตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ การเลี้ยงวัวก็ต้องมีการปลูกหญ้าแบบนี้แหละครับการเตรียมพร้อมการวางแผน ไว้แต่ละรอบเดือนรอบปีสำคัญเลยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเลยควรมีไว้นะครับแปลงหญ้า นี่ก็เป็น น้ำ โซลาร์เซลล์บาดาลโซลาร์เซลล์ ท่อสองนิ้วนะครับผมใส่ท่อสองนิ้ว นะครับบรรยากาศเลยครับเนี่ย เพราะว่าน้ำขึ้นแห้งพี่น้องน้ำไหล นี่ครับน้ำขึ้นมาที่แรกนิ้วเครื่องบ่ได้พี่น้องเป็นสองนิ้วน้ำแห้ง ครับปล่อยไว้นี่ครับผมก็เอาไป ใส่ไว้ตลอดเลย แปลงด้านเทิงผมก็จะเอาเครื่องสูบใส่น้ำสาสูบใส่ เนี่ยผมเอาไว้แบบนี้ครับเตรียมไว้ตลอดเลยคือน้ำนะครับ ส่วนนี่ครับตั้งแต่เกี่ยวเขาแล้วผมก็บ่ได้ สูบใส่เอาน้ำใส่ผมมาใส่ไว้สามสี่มือเลยครับ ฟังนี่ผมใส่อยู่สี่มือครับพี่น้อง <coughs> โอ้ยไอ อากาศเย็น นี่ครับผมใส่อยู่สี่มือ น้ำเต็มเบิดเลยพี่น้องหญ้ากำลังเขียวขึ้นไปเรื่อยๆ ใส่อยู่สี่มือบรรยากาศฝากพี่น้องช่วงเช้า แปลงหญ้าเพ่งโกลาครับผมไม่ได้เอางัวมาปล่อยลงเด้พี่น้องไม่ได้เอางัวมาปล่อยลงนะครับ เป็นแปลงตัดตลอดเลยเห็นได้ชัดเจนเลยพี่น้องนี่หญ้าเดือนตุลา นะครับเดือนตุลานี่หญ้าเดือนธันวาพี่น้องนี่ครับไป เดือนพฤศจิกาเดือนธันวา นี่แหละครับถ้าผมมาตัดเดือนนี่แหละครับ ถ้าผมมาตัดหญ้าเดือนธันวาหญ้าก็อยู่แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ แตกต่างกันนะครับแต่ก่อนผมตัดเดือนธันวาแบบนี้พี่น้อง พอจะเข้าสู่เดือน มกราคมพานะครับต้นปีนะครับมันบ่มีหญ้ากินพี่น้องบ่มีหญ้าให้งัวกิน เพราะว่างัวจะกินหญ้าอยู่ แปลงที่ทำนาอยู่ประมาณเดือนเดียวแล้วครับเดือนธันวากินลูกเขาเบิด หญ้าก็บ่มีมันบ่ทันครับ ผมได้เจอปัญหานะครับเจอปัญหาแล้วผมก็เลยปรับมาพี่น้อง ปรับมาตัดไหมปรับมานับเดือนไหมพี่น้อง นี่ครับปรับมานับเดือนคือผมตัดเดือนตุลาให้ได้หลายที่สุดนะครับ นี่ครับเดือนตุลาผมต้องตัดให้ได้หลายที่สุดคือเดือนตุลา นี่ครับเดือนธันวาเนี่ยครับผมเอาลงผมเอาเครื่องมาตัดพร้อมเนาะ เห็นได้ชัดเจนเลยนี่ครับ นี่ตัดหญ้าเดือนธันวานะครับเปรียบเทียบแล้วนะครับ เห็นได้ชัดเจน นี่ผมก็เอาน้ำไปใส่ เรื่อยๆพี่น้องการ เตรียมพร้อมไว้ ให้งัวกับแปลงหญ้าเป็นสิ่งที่ จำเป็นมากๆเลยพี่น้องสำคัญเลยนะครับ แตกต่างเห็นได้ชัดเจน นี่ผมตัด ปลายเดือนนะครับปลายเดือนพฤศจิกา นี่ครับมันเขียวเร็ว นี่แหละครับหญ้า แพงโกลาขอให้มี ความชื้นให้เพิ่นนะครับ ต่อไปอากาศเย็นเพิ่นก็สิบ่สามารถยืดได้เร็วเจริญเติบโตได้เร็วต้อง ต้องรีบตัดเลยครับเดือนตุลาพฤศจิกาครับนี่ เห็นได้ชัดเจนเพิ่นจะขึ้นประมาณนี้แหละครับ ขึ้นประมาณนี้เลยนี่ งาม นะครับนี่เห็นได้ชัดเจน งามเร็วเจริญเติบโตเร็ว นี่ก็แปลงนี่ผมก็ตัดเดือนพฤศจิกาครับ นี่ ตัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพฤศจิกาประมาณกลางเดือนผมตัดมา นี่ครับผมกำลังเอาน้ำเข้าแปลงนี่แหละครับสองมือแล้วผมก็ มือที่สามผมก็สิพอแหละครับปล่อยน้ำเข้าให้เต็มเลย นะครับให้เพิ่นมีความชื้นดินดินมีความชื้น นะครับหญ้าเพิ่นก็ยืดเร็วเจริญเติบโตเร็ว นะครับหลังจากเอาเข้าแปลงนี้เสร็จแล้วครับผมก็สิมาต่อใส่แปลงนี้เลยพี่น้องถอดท่อออก นะครับถอดท่อออกนะครับหญ้าก็สิได้งาม นี่แหละครับการเตรียมพร้อมหญ้าสิมีให้งัวกินอยู่ตลอดนะครับแปลงนี้ผมก็สิมีหญ้าให้งัวกินเดือนกุมภามีนาไปเลยครับนี่ ว่าฝนจะตกลงมาอีกรอบนึงนะครับต้องมีไว้คือน้ำต้องเตรียมไว้เลย บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมท่านผู้รับฟังทุกคนทุกท่านนะครับ พรได้ดีพรได้เลือดดลบันดาลให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง นะครับอย่าเจ็บอย่าจนผมก้าวว่าสวัสดีครับ